วันนี้คุณแม่ลักษณ์นะคะทำกล้วยทอดค่ะ กล้วยแขกนั่นเอง กล้วยจากไหนคะ
อันนี้กล้วยจากบ้านแพ้วสวนเราเองนะคะ เดี๋ยว ทอดกล้วยแขกนะคะ โดยใช้ เครื่องสำเร็จรูป ของ ภูทอง อ่ะเดี๋ยวนะ อันนี้กล้วยน้ำว้าของเราที่สวนที่บ้านแพ้วนะคะ สุกคาเครือค่ะ นี่เราก็ทำหลายอย่างละ อบไปแล้ว อันนี้ก็ทอดกล้วยแขก เดี๋ยวให้ดูฉลากอันนี้อร่อยมาก แป้งกล้วยทอดนะฮะ ยี่ห้อตาทองของสุโขทัย น้องนัน น้องสาวที่ดำเนินหลักห้าเป็นผู้แนะนำมา เพราะพาไปทานแล้วอร่อยมากก็เลยเขาสั่งซื้อจากสุโขทัย แป้งกล้วยทอดตาทองนะคะ มีหลายชื่อ อันนี้อร่อย มีทั้งกอย มีทั้งข้าวโพด ผสมมาเสร็จเราแค่ผสมน้ำอย่างเดียวนะ ผสมน้ำก็ไม่ต้องข้นมาก อันนี้ แล้วผสมน้ำอย่างเดียวเราก็ทอดได้เลย น้ำมัน ภูมิใจนะคะ ปลูกกล้วยก็ได้กิน แล้วก็ได้ขาย แล้วก็ได้แจกพรรคพวกเพื่อนฝูงด้วย มีประโยชน์นะคะ มีประโยชน์ตั้งแต่ดิบหามสุกจนสุกมากเลยนะคะ อันนี้มีประโยชน์หมดเลย
ใช้ไฟไม่ต้องแรงนะคะ
อ๋อ ตอนแรกไฟให้น้ำมันร้อนๆก่อน ให้น้ำมันร้อนก่อนเลย นะ ให้น้ำมันร้อนๆค่อยจุ่มลงไปไม่งั้นมันจะอมน้ำมันน่ะ น้ำมันร้อนๆ น้ำมันได้ที่เราก็ คอยพลิกด้วยมันติดกัน นะ ไม่แกะกันตั้งแต่แรก หลากหลาย เอามาแกงใส่กระดูกหมูก็ได้นะ แกงเผ็ดนะคะ กล้วยดิบนะ กล้วยดิบ มาแกงได้ เนี่ยเปลือกเราก็ไม่ทิ้งนะ เนี่ยเปลือกเราไม่ทิ้งนะ เดี๋ยวไปตากแห้งเสร็จแล้วมาฝังดิน ฝังดินเป็นปุ๋ยด้วยนะคะ เนี่ยอย่าไปทิ้ง
เสร็จแล้วนะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ 1 ไม่อมน้ำมัน 2 ไม่เป็นนิโก 3 เครื่องปรุงในแป้ง อร่อย หวานหอมมัน
กรอบมาก
อร่อยนะคะ กรอบมากนะคะ บ่าย 3 โมงค่ะ